ลมแรงมากนะ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นขี้ของอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน โอ้บรรยากาศสุดยอดมากนะครับสวยงามมากนะครับ ก็จะ เลาะไปตาม หน้าผานะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะไป ออกทางไหน เพราะว่าทางที่เรามาเมื่อกี้เราปีนขึ้นมา เรากลับอีกคนละทางนะครับ แต่ทางนี้เหมือนจะมีคนเดินแต่ไม่รู้ว่าจะไปไกลไหมไปออกตรงไหนยังไงนะครับ ตรงนี้ลมแรงมากนะครับ โอ้ลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากนะครับ พาเราไปลงว่ามันไปยังไงอะไรยังไง ตรงนี้เหมือนเห็ดมากเลยครับ